朋友，我们要打回老家去。老家已经太不成话了。
สนับสนุนโดยฮอตต้าน้ำขิง ดื่มโล่ง ผลิตจากขิงอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เดือน
ไอ อาร์ พี ซี ทุ่มเทเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดี เพื่อคุณภาพชีวิตและอนาคตที่สดใสของทุกๆคน
เทือกเขาข้างหลังที่เห็นนี่เป็นเทือกเขาดังที่สุดของจีนก็ว่าได้นะครับเรียกว่าเทียนซานจะเห็นนะครับว่าบนยอดนั่นเป็น หิมะนะครับ ที่แปลกมากก็คือว่าที่ผมยืนอยู่นี่ โตโรฟานนั้นเป็นเมืองที่ร้อนที่สุดของจีน ร้อนถึง สี่สิบเก้า องศาเซลเซียสก็มีในหน้าร้อนนะครับ แต่บนนั้นคือหิมะที่หนาวเย็นที่สุด ที่นี่แห้งแล้งน้ำไม่มีทำยังไงครับ ต้องให้ธรรมชาติช่วยครับนั่นก็คือว่าหิมะเนี่ยเมื่อละลายในหน้าร้อนที่เทียนซาน ก็จะไหลลงมา และวิธีการที่เขาจะทำให้ได้ก็คือว่าไม่ได้ไปเจาะหาน้ำตรง หลืบเขาที่จะต้องเจาะลงไปลึกเขาบอกว่าถ้าหากไหลลงมา ถ้าหากไปเจาะตรงกลาง ก็จะต้องเจาะลึกถึงเก้าสิบเมตรฉะนั้นก็จะมาเจาะน้ำบาดาลข้างล่างสุด เพียงสิบเมตรก็จะได้น้ำบริสุทธิ์ที่มาจากเทียนซานเรียกว่าเป็นลำน้ำใต้ดินโดยธรรมชาติ และ ใต้ลงไปมีระบบชลประทานที่เอาน้ำจากภูเขาลงมาเพื่อสามารถจะเก็บกัก ให้ใช้ทั้งดื่มและ ใช้กิจการทั้งหลายแหล่ เพราะว่าถ้าหาก คนที่นี่ แห้งแล้งขนาดนี้ร้อนขนาดนี้ ปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือน้ำ ถ้าหากไม่มีน้ำ แถวนี้ก็คงจะไม่มี ชุมชนไม่มีมนุษย์อยู่ได้ แต่ ไม่มีอะไรเหนือไปกว่าความสามารถของมนุษย์ครับ อาศัยยอดหิมะของภูเขาเทียนซานหรือภูเขาสวรรค์ เมื่อมันละลาย จับมันขณะที่ไหลลงมาเป็นชั้นๆลงมาใช้ให้ได้ประโยชน์ที่สุด เมื่อลงมาถึงใต้ดิน จึงจะนำมันมาใช้ด้วยวิธีการถูกที่สุดและได้ประโยชน์ประจำวันมากที่สุด นี่แหละครับ องุ่นที่ปลูกแล้วก็ห้อยแขวนอย่างธรรมชาติ แมลงก็ไม่มีครับ เขาปลูกองุ่นเป็นอาชีพหลักเลยที่นี่ เกือบจะทุกครอบครัวจะปลูกองุ่น และที่บอกว่านั่งคุยกันหรือว่านอน ใต้เถาองุ่นนั้นเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่นี่ได้ครับและสามารถที่จะหยิบ รับประทานได้เลย ที่ดังที่สุดปลูกมากที่สุด เขาเรียกว่าหูเหอไป ก็คือ ไร่เมล็ดสีขาว ทั้งหมดมีหกร้อยกว่าชนิดนะครับองุ่นที่ปลูกที่นี่ เป็นอุตสาหกรรมหลักเป็นสายเลือดของ คนทูรูฟานส่วนหนึ่งของมณฑลซินเจียง และแน่นอนครับ คนที่นี่กินผลไม้แทนทุกอย่าง ที่ปักกิ่งเขาบอกว่าโดยถัวเฉลี่ยคนปักกิ่งจะกินผลไม้ปีหนึ่งก็ประมาณสักเก้ากิโลกรัม แต่ว่าที่นี่ คนกินผลไม้เฉลี่ยแล้วปีละหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ ที่นี่คือ สวนผลไม้ของรัฐบาลทูรูฟาน ปลูก องุ่นปลูกวอลนัท ปลูกแอปริคอต ปลูกมะเดื่อ แล้วก็ต้นหม่อน ต้นหม่อนนี้แน่นอนนะครับคือที่มาของไหม เพราะว่า นี่คือ จุดปลายปลายของเส้นทางสายไหมของจีน พูดถึงความเป็นที่สุดของมณฑลซินเจียงเนี่ยมี ให้ตัวเลขสถิติที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟัง ที่นี่แห้งแล้งมาก เขาบอกว่าสถิติฝนตกเนี่ยมีน้อยจริงๆครับ ก็คือปีหนึ่ง จะมีวันที่ไม่มีฝนถึงสองร้อยเก้าสิบเก้าวัน ผมพูดกับชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่าปีหนึ่งฝนตก สองถึงสาม วันเท่านั้นเอง ก็แปลว่าที่กรุงเทพนั้นถ้าหากฝนตกหาใหญ่ เย็นวันไหนวันหนึ่งเนี่ยเท่ากับที่นี่ฝนตกทั้งปีเลยครับ ขณะเดียวกันอุรุมุชีเมืองหลวงของซินเจียงเนี่ยอยู่ห่างไกลจากทะเลที่สุดในโลก คือนั่นนับจุดของเขาห่างจากทะเลเนี่ยไม่มีเมืองไหนในโลกที่จะห่างไกลเท่าเขา สองพันสองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร พูดถึงความร้อนที่นี่ทูรูฟานนี่ อันดับหนึ่งของโลกก็ว่าได้ครับเขามีบันทึกไว้ครับว่าวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม คศหนึ่งเก้าหกสอง อุณหภูมิของทูรูฟานร้อนสุด เจ็ดสิบหกจุดหก องศาเซลเซียส เจ็ดสิบหกจุดหก องศาเซลเซียสนะครับบ้านเรา สามสิบ ขึ้นก็ร้อนแล้วครับ สามสิบห้า นี่ก็สุดๆแล้ว ที่นี่ เจ็ดสิบหกจุดหก องศาเซลเซียส ขณะเดียวกันเขาบอกครับว่า ถนนที่สูงที่สุดในโลกก็อยู่ที่นี่ครับ สูงที่สุดในโลกห่างจากระดับน้ำทะเล ห้าพัน เมตร วิ่งระหว่าง ซินเจียงตอนใต้กับภูเขาคุนหลุนทางเหนือของทิเบต นี่ก็อีกหนึ่งที่สุดของซินเจียงที่ผมมานั่งอยู่นี่แหละครับ และนี่ก็คือจุดที่ทำให้ความเป็นที่สุดหลายๆอย่าง ของซินเจียงนั้นน่าทึ่งเพราะว่าธรรมชาติก็ดีภูมิประเทศก็ดี และวัฒนธรรมก็ดีมีความแปลกแตกต่างไปจากที่เราเคยรู้จักในส่วนอื่นๆของโลกเกือบจะทุกประการทีเดียวครับ
你的不大哈，在哪里来的？你在哪里？家在哪里？啊，家在哪里？
说说说了
呃，五这。
啊，
นะฮะ นี่เป็นตลาดขององุ่นที่มีนักท่องเที่ยว แวะมาเพื่อจะมาดูแล้วก็มีมากมายหลายประเภทครับ ที่เขาเน้นหนักก็คือความหวาน และ ไร้เม็ด เพราะว่าคุณสมบัติเหล่านี้ที่อื่นหายากครับเขาถือเลยนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าองุ่นของโลกทีเดียวครับที่ทูรูฟานแห่งนี้ครับ ได้เลยนะครับนี่เป็นสวนองุ่นที่ดังที่สุดแห่งหนึ่งของทูรูฟาน และที่เห็นยืนอยู่นั่นคือเจ้าของครับยังหนุ่มอยู่เลยครับอายุแค่สามสิบสองพูดจาคล่องแคล่ว สามารถจะอธิบายได้เลยครับว่า นี่แหละองุ่นคือสายเลือดของทูรูฟานทุกบ้านทุกครอบครัว ปลูกองุ่นอาชีพอื่นไม่สำคัญเท่ากับการปลูกองุ่นซึ่งสามารถเลี้ยงดูทั้งครอบครัวได้ และท่านผู้นี้ เป็นคนที่บุกเบิกทำมาแล้วเจ็ดสิบปีนะครับตั้งแต่ต้นตระกูลมา ขณะนี้ก็บอกว่า
这就是种植的葡萄。
เป็นอาชีพหลักส่งเสริมทั้ง
啊，要放
การทำมาหากินของทั้งบ้าน
一筐一筐
อ่า
倒进去就可以，
อืม
啊，一筐，
อืม
嗯，这就是葡萄树，
嗯
这
那么很多工啊，
啊要很啊，对，很多工，
功劳啊，很多功啊，
很多工，
哦，
所以葡萄好吃不好种，嗯，
我的好吃不好种。
对，葡萄好吃不好种。你看所有的葡萄，由于天气太热干燥，你看
啊
自己都干掉了，
啊，太干了。
啊，太热。
และการท่องเที่ยวบัดนี้เริ่มจะก้าวหน้าขึ้นขยายตัว ผู้คนก็จะมาที่นี่เกือบจะทุกบ้านนะครับที่นี่สามารถจะหยิบองุ่นแล้วก็ กินได้สดๆเดี๋ยวนั้นเลยครับ ก่อนที่ชนเผ่าอุยกูร์ที่นี่จะยอม กลายเป็นส่วนหนึ่งของ จีน เป็นการยื้อแย่งกัน ทั้งด้วยกำลังสู้รบ และด้วยกลยุทธ์ทางด้านการทูตการเมืองอย่าง ละเอียดอ่อน อาศัยทั้งวัฒนธรรมอาศัยทั้ง ความรู้ความสามารถในการสู้รบ และการต่อรอง โดยใช้ภูมิประเทศ ที่ไม่ค่อยปราณีกับชาวบ้านในช่วงที่หนาวที่สุดกับร้อนที่สุดแต่เชื่อไหมครับว่า คนตูลูฟานส่วนสำคัญของ มณฑล ซินเจียงนี้สามารถต่อสู้เอาชนะธรรมชาติอย่างนี้ได้จน แปลความ ทุกข์ยาก ความไม่ปกติของธรรมชาติกลายเป็นอำนาจอันทรงพลังสามารถต่อรองกับผู้มีอำนาจเหนือกว่า ไปทางตะวันออก แต่ทางตะวันตกของเขาครับ